สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้านี้ผมอยู่ที่นี่ครับ WakeupVegetables ที่นี่มีเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับที่อดีตเป็นพนักงานบริษัท แต่มีจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาพัฒนางานอดิเรกที่เธอรัก จนกลายมาเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้กับตัวเธอและครอบครัวได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปพูดคุยกับเธอกันครับ สวัสดีครับคุณออคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ๋อ นี่ใช่ไหมครับที่ว่าจากงานอดิเรกจนกลายเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้เยอะแยะมากมายก็คือการ
ปลูกผักในกะละมังขายยกกะละมังค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณออรทัย ยางไธสงเจ้าของ WakeupVegetables ปลูกผักในกะละมังนะ
ขายยกกะละมังค่ะ
ก็คือขายยกกะละมังแบบนี้เลย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยด้วยทราบมาว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทำงานประจำด้วยครับทำอะไรอะครับ
ค่ะ ทำงานเป็น group head ของบริษัทออกแบบตกแต่งสถาปัตยกรรมค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเป็นฟรีแลนซ์ก็คืองานอดิเรกบริษัท landscape ของ Florascape ของพี่สาวค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำเกษตรก็คือทำ full time แล้วก็พาร์ทไทม์ด้วยคู่กัน
ก็ถือว่ารายได้โอเคนะแล้วทำไมต้องมาหาอาชีพใหม่ด้วยครับ
ก็งานประจำมันก็โอเค แต่พอเมื่อมันเจอวิกฤตโควิดนะคะเราก็เริ่มมองเห็นความไม่มั่นคงของอาชีพงานประจำ
อ๋อ ครับ
ก็เลยอยากทำอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งด้วยการทำเกษตร มันก็เลยเป็นจุดกำเนิดของการทำเกษตรกรเป็นเกษตรกรในเมืองค่ะ
ครับ
ก็เริ่มมาจากการเลี้ยงด้วง
อ๋อด้วงที่เขาเลี้ยงไว้ชนกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ด้วงสาคูค่ะ
ด้วงสาคู
ที่เป็นหนอนตัวสีขาวๆ
ครับแล้วเป็นยังไงครับตอนนั้น
ก็คือล็อตแรกเลย เราศึกษามาไม่ดีเรื่องกลิ่น มันมีกลิ่นเหม็นรุนแรงทำลายสภาพแวดล้อม
ตอนนี้เราเลี้ยงเยอะไหมครับ
เลี้ยงล็อตแรกเลยห้าร้อยกะละมังใช่
ลงทุนเยอะไหมครับ
ลงทุนก็คือซื้อกะละมังมา พันหกร้อย กว่าใบแล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงต่างๆ
ครับ
ก็หลักแสนค่ะห้าสิบกะละมังแรกกลิ่นมันก็หมักหมมทำให้รบกวนสภาพแวดล้อมเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยรอบข้างบริเวณรอบข้างอยู่กันไม่ได้
ครับ
เราตัดสินใจที่จะเลิกทำในล็อตแรกเลย แต่ว่าเราเลี้ยงมันแล้วนะคะห้าร้อยกะละมังนี่คือเราต้องเคลียร์ให้หมดภายในอายุเขามีอายุสี่สิบห้าวัน
เลิกเลี้ยงไปเลย
ใช่ ระหว่างนั้นก็คือคิดอยู่ในหัวว่า
จะทำอะไรต่ออย่างเงี้ยเหรอ
สิ่ง ใช่สิ่งที่เราซื้อมาทั้งหมดอ่ะ
อืม
มันเกือบแสนเลยจะมีกะละมัง พันหกร้อย กว่าใบแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบการเลี้ยงด้วงเนาะทีเนี้ยเราจะต่อยอดยังไงดีกับภาชนะที่เราซื้อมาแล้วก็ยี่สิบกะละมังแรกเราก็มาเจาะรู
ครับ อืม ครับ
เจาะรูระหว่างที่เลี้ยงด้วงนะคะเจาะรูปลูกผักบุ้งยี่สิบกะละมังปลูกผักที่เราชอบกินที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ขายหมดเลยคือเพื่อนบ้านนะคะที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นนี่แหละค่ะ
ครับ
เป็นคนประเดิมให้เลยยี่สิบกะละมังแรกก็คือเขาซื้อ
โอ้ เขาซื้อ
ใช่มาทำให้เรามีกำลังใจเขาชมว่าน่ารักชมทุกวัน
อืม ครับ
ผักน่ารักผักน่ากิน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจุดกำเนิดมาทำให้เรามีไอเดียว่าเออโอเคเราก็โปรโมท พี อาร์ ไปว่าปลูกผักขายยกกะละมังจะเอาเป็นของฝากเป็นของขวัญ
ครับ
ในเทศกาลต่างๆก็คือผักปลอดสารเคมีเพื่อสุขภาพมันมันดูน่ารัก
อืม อืม แล้วล็อตต่อไปปลูกอะไรอะครับ
ปลูกผักบุ้งเพิ่มอีก
เพิ่มอีก
สี่สิบลองดู
ครับ
ซึ่งสี่สิบเนี้ยเราก็เริ่มทำการตลาดค่ะถ่ายรูปไปบอกคนที่รู้จักพี่ป้าน้าอาเพื่อนเนี่ยมีผักกะละมังขายยกกะละมังกะละมังละแปดสิบบาทน่ารักน่ารักก็สี่สิบกะละมังก็ขายได้อีกทำให้กำลังใจเรามัน
ครับ ครับ อืม
มันเพิ่มทวีคูณทีนี้เราก็โฟกัสเรื่องปลูกผักโดยที่เลือกผัก
ครับ
ทุกชนิดที่เป็นสวนครัวมาปลูกพร้อมกันเลยก็คือพวกผักเนี่ยมันเป็นผักอายุสั้นเนาะมันเป็นพืชอายุสั้นใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่ชนิดนะคะก็เริ่มปลูกทั้งหมดเลยแล้วก็ถ่ายโปรโมท
ครับ
พี อาร์
อืมครับ
เราก็โพสต์ลง Instagram คือความโชคดีของเรายี่สิบคนแรกที่ follower ที่
อืม
follower เราอะ
ครับ
มีนักข่าวอยู่หนึ่งคนอยู่ในนั้นซึ่งซึ่งอาจจะเป็นจุดความบังเอิญและความโชคดีของเราที่
อ๋อ
เริ่มต้นมาดีแล้วก็ภาพภาพที่ปลูกมันเป็นฤดูหนาวเนาะปลูกมาปุ๊บมันก็สวยเลยก็เลยมีนักข่าวมาขอทำข่าวพอทำข่าวปุ๊บคนก็เริ่ม
รู้จักมากขึ้น
จากรู้จักยี่สิบคนก็เป็นสองร้อย สองพันมาในพริบตา สองพัน ก็เป็น สองหมื่น จนถึงทุกวันนี้ก็คือเป็น
อืม
real demand ที่เขามาติดตามเราเฉพาะเรื่องผักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราแบบเติบโตและพัฒนาตัวเองตั้งแต่หนึ่งเดือนแรกสองเดือนแรกสามเดือนแรกไม่มีภาพเก่าอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้ก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาศึกษาหาความรู้ทุกวันค่ะ
อืม แสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักผ่านทางโซเชียล
ใช่ค่ะ
อืมแล้วผักที่เราปลูกเนี่ยครับมีกี่ชนิดอะครับพี่ออ
เกินยี่สิบชนิด
อืม
เราคัดมาเฉพาะที่มันเหมาะสมในการปลูกในพื้นที่ของเราแล้วก็อยู่รอดในภาชนะต่างๆที่เราเลือกปลูก
มีการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรไหมครับกับการปลูกพวกเนี้ยครับ
มีค่ะเรียนรู้จากสื่อที่เป็นสื่อสาธารณะที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักแต่ละชนิด
ครับ
แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้โชคดีดำเนินสะดวกเขาจะให้ความรู้เรื่องดิน
อืม
ค่ะแล้วก็ YouTube ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเรียนรู้ออนไลน์
ทุกวันนี้นี่คืองานหลักใช่ไหมครับคือการปลูกผักในกะละมัง
ใช่ค่ะมันเริ่มต่อยอดมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนแรกปลูกผักขายอย่างเดียวนะคะแล้วก็พอปลูกขายผักขายอย่างเดียวแล้วก็ลูกค้าต้องการภาชนะปลูกต้องการเมล็ดพันธุ์ต้องการดินมันทำให้เราต่อยอด
อืม ครับ
step ที่หนึ่งก็คือขายอุปกรณ์ปลูก
ครับ
ด้วยแล้วก็พอขายอุปกรณ์ปลูก
อืม
เสร็จแล้วก็จะมีพัฒนาเรื่องดินแล้วก็
จากที่ขายผักอย่างเดียวก็คือขายอุปกรณ์ปลูกด้วย
ใช่ อุปกรณ์ปลูกทุกชนิดเวลาลูกค้ามาเขาก็อยากอยากปลูกเหมือนเรา อยากได้เมล็ดพันธุ์เหมือนเรา อยากได้ดินของเรา อยากได้ภาชนะของเรา
กะละมังนี้ซึ่งหาทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มาซื้อของเราอย่างเงี้ยเหรอ
ซื้อค่ะ ขายใบละสามสิบ
อ๋อ
บาทค่ะ ที่นี่เจาะรูให้เรียบร้อย พอลูกค้าเห็นเราปลูกผักในนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่องดิน
ครับ อืม
ค่ะหกเดือนแรกค่ะ เราคิดสูตรดินทำดิน พัฒนาดินจนได้ดินที่สมบูรณ์เพื่อมาปลูกผักในภาชนะของเราได้ทุกภาชนะ แล้วก็ปลูกผักได้ทุกชนิด
ครับ
พัฒนาต่อยอดมาจากการขายผัก ขายอุปกรณ์ ขายดิน
อืม
ก็มาสอนปลูก เพราะว่าคนที่มาเขาก็ปลูกไม่เป็น แต่เขาอยากปลูก เขาก็เลยมาขอให้เราสอนปลูกด้วย
สอนปลูกด้วยอืม
ใช่เราก็เลยต่อยอดเปิดคอร์สสอนปลูกไปเลยในตัวก็คือมาที่นี่ก็ one stop service ตั้งแต่มาซื้อผัก
ครับ
มาซื้ออุปกรณ์
ครับ
มาเรียนปลูก
ทุกอย่างเรียนรู้จบในวันเดียว
ใช่ค่ะ
กี่ชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
สามชั่วโมงผมก็จะเก่งเลยอ่ะงั้นวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวและขอเข้าคอร์สด้วยนะครับ
ยินดีเลยค่ะเชิญเลย
อ่า คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเข้าคอร์สปลูกผักในกระมังกันครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
นี่ใช่ไหมครับดินที่บอกว่า ลองผิดลองถูกมา
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ดิน WakeupVegetables
ครับ
มันเริ่มต่อยอดมาจากตั้งแต่เราปลูกผัก
อืม
ตอนนี้ทีนี้พอปลูกมาได้สามเดือนแล้วเราก็เริ่มคิดสูตรดิน
ครับ
ค่ะ สูตรดินที่ได้สูตรนี้มาก็คือพัฒนามาสามเดือนอีกสามเดือน จากการปลูกผักเป็นหกเดือน ถึงจะได้ดินสูตรนี้มาที่
เราไม่สามารถใช้ดินทั่วไปได้นะครับ
ดินทั่วไปไม่สามารถปลูกผักได้ทุกชนิด เพราะว่ามันมีดินเหนียว
อ่า ครับ
แล้วก็มันดินเหนียวอ่ะมันเป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตในการงอกของผักต้นอ่อน การคิดต่อยอดของออก็คือดินอะไรบ้างที่ทำให้ผักงอกมาได้ทุกชนิด
อืม
ให้แทงรากไปหากินได้ทั่วภาชนะปลูก
ครับ
ดินต้องเป็นดินร่วนซุยโปร่งและมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบทุกชนิดของเราก็จะมีปุ๋ยคอกหมักมาจากปุ๋ยคอกทุกชนิดใส่ไตรโคเดอร์มาด้วยสูตรวิศวกรรมแม่โจ้จากศูนย์การเรียนรู้โชคดีดำเนินสะดว้ก
อืม โอ ครับ
ค่ะได้ความรู้มาจากตรงนั้น แล้วก็พัฒนาต่อยอดเอามาผสม จนได้เป็นดิน WakeupVegetables ซึ่งจะ
ที่เหมาะผัก ของเรา
ผักทุกชนิดสามารถเจริญเติบโตหากินได้แล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะเพราะว่าจุดกำเนิด
อืม โอ้ อันนี้คือขายเลยใช่ไหมครับ
ใช่เรามีขาย
แล้วเวลาผมเข้าคอร์สเนี่ยครับเริ่มแรกผมต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับ
เรียนรู้รู้จากดินก่อน
ดินก่อนคือหัวใจหลักเลย
ค่ะว่าดินใช่ดินเป็นหัวใจหลักของการปลูกผักเพราะฉะนั้นการปลูกผักทุกชนิดถ้าได้ดินที่ดีดินที่สมบูรณ์แล้วอ่ะผักก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็รสชาติผักก็จะอร่อย
อืม ครับ อืม
อร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่ดินด้วยค่ะปรุงดินให้อร่อยผักก็อร่อย
อ๋อ แสดงว่าไอ้คำที่เขาพูดว่ามือร้อนมือเย็นไม่เกี่ยว
ใจค่ะ
ใจอะครับ
ใช่อยู่ที่ใจร้อนใจเย็นถ้ามือไม่เกี่ยวใจอ่ะมันวัดได้ว่าร้อนหรือเย็นแต่มือวัดไม่ได้วัดใจดีกว่า
อ๋อ มือไม่เกี่ยว อ่า วัดใจดีกว่างั้นวันนี้สอนผมวัดใจหน่อยได้ไหมครับ
วัดใจเลยค่ะไปลุยกันเลยค่ะ
อ่ะ ไปกันเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณอูมารู้จักดินนะคะว่าดินที่ดีที่มีคุณภาพที่ทำให้ผักเจริญเติบโตและงอกงามมาได้ทุกชนิดมันต้องเป็นดินที่ผสมอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คุณสมบัติของดินจะต้องเป็นยังไงเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยดีกว่าส่วนผสมของดินน่ะก็จะมีใช้ขุยมะพร้าวแบบคัดใยที่มันโปร่งๆแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อินทรีย์วัตถุชีวภาพอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยคอกที่หมักแล้วปุ๋ยคอกทุกชนิดหมักรวมกันด้วยสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะคะมันก็จะใส่ไตรโคเดอร์มาลงไปด้วยมันจะมีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองครบทุกชนิด
ครับ อืม
แต่มันไม่สามารถนำมาปลูกได้เลยเพราะว่าปุ๋ยคอกอ่ะมันมีอนุภาคที่มันแน่น
ครับ
มันไม่สามารถเพาะต้นกล้าหรือพืชผักที่มันงอกขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีส่วนผสมอื่นให้มันโปร่งก็คือเอามาผสมกันกับดินใบก้ามปูแล้วก็มูลไส้เดือนแล้วก็ปุ๋ยคอกทุกชนิดรวมกันเพราะฉะนั้นธาตุอาหารทุกชนิดครบพร้อมสมบูรณ์แล้วที่จะทำให้พืชผักทุกชนิดงอกและเติบโตได้แล้วก็มีรสชาติดีด้วยนะคะดินแบบเนี้ยพอมีธาตุอาหารครบแล้วปุ๋ยคอกทุกชนิดครบแล้วอะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อ่าพวกมูลสัตว์พวกอ่าแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยเราเอามาจากอีกที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่เราไปเราจะมีศูนย์การเรียนรู้โชคดีดำเนินสะดวกที่อยู่ดำเนินสะดวกหมักดิน
อ๋อ ก็คือวัตถุดิบเรื่องดินเนี่ยมาตั้งปั้งปั้งอยู่ที่เราคราวนี้เราจะมาผสมสูตรเพื่อให้เหมาะกับผักของเรา
ค่ะ ใช่เพื่อเอามาปลูกอีกทีมันต้องมาปรุงดินอีกทีด้วยความที่เราสอนปลูกด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนปลูกก็มีวัตถุประสงค์ต่างๆกัน
ครับ อืม
บางคนเอาไปปลูกกินเองบางคนเอาไปปลูกขายเพราะฉะนั้นการช่วยเขา
อืม
save ต้นทุนแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญเราต้องสอนนักเรียนว่าต้นทุนเท่านี้เราสามารถดินยี่สิบบาทภาชนะปลูก
ครับ โอ้โหสอนละเอียดเลยอ๋อครับ
สามสิบบาทสอนละเอียดเลยแล้วเมล็ดพันธุ์สามสิบบาทเราสามารถปลูกผักด้วยต้นทุนเจ็ดสิบบาทเนี่ยเราขายได้กิโลละสองร้อยกำไรมันจะอยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นนอกจากจะสอนผสมดินได้ดินที่ดีก็ต้องสอน save ต้นทุนด้วยเราจะเซตไว้เลยว่าปลูกแบบนี้เท่านั้นถึงจะได้น้ำหนักหนึ่งกิโลขึ้นไปหนึ่งกิโลขึ้นไปคุณขายได้กิโลนึงอย่างน้อยสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นสองร้อยบาทเนี่ยคุณสามารถ
อ๋อ
fix ได้ในผักบางชนิดมันสามารถ fix ผลผลิตได้เจ็ดวันคุณสามารถ
ครับ
ปลูกผักเนี้ยได้หนึ่งกิโลสองขีดเป็นอย่างน้อยเราแค่แนะนำว่าปลูกอย่างเงี้ยได้ผลผลิตเท่านี้คุณหาตลาดไว้รอเลยแล้วคุณไปปลูกแล้วคุณก็ไปขายบางคนอ่ะประสบความสำเร็จตั้งแต่อาทิตย์แรกที่มาเรียนปลูกเจ็ดวันเขาก็สามารถหาตลาดได้เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้ด้วยเพื่อเอาไปปลูกผักกินเองด้วยใช่
ครับ อืมทำทำไงก่อนครับ
ก็คือผสมดินทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ไป
อันนั้นคืออะไรครับถุงนั้นคือ
อันนี้คือปุ๋ยคอกทุกชนิดที่หมักรวมกันอย่างน้อยสามเดือนให้สมบูรณ์พร้อมใช้ก็เทเลยค่ะแกะถุงแล้วก็เท
อืม เทเลย
ใช่แล้วแกะถุงทุกชนิดค่ะแกะแล้วก็ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อให้ดิน มันมีธาตุอาหารครบทุกชนิดนะคะ
อันนี้คือ
อันนี้ดินใบก้ามปูค่ะใช่
ก้ามปูครับ
อันนี้ส่วนผสมของดินของเราก็จะมี
ใบก้ามปูแล้วก็มูลสัตว์
ใช่
นี่คือส่วนผสม
ใช่ใช่สีก็จะแตกต่างกัน
แล้วส่วนนี้ก็คือพวกกากมะพร้าว
ขุยมะพร้าวค่ะ
ขุยมะพร้าว อันนี้คือ
ใช่แล้ว
อบแห้งอะไรเรียบร้อยแล้วครับหรือว่า
อันนี้คือปั่นใช่ปั่นละเอียดค่ะเป็นขุยมะพร้าวแบบคัดใยซึ่งมันละเอียดมากฟูมาก
ปั่นเฉย ครับ เอาละครับร่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปลูกได้เลยไหมครับ
ปลูกได้เลยค่ะดินนี้สมบูรณ์แล้ว
อืม สมบูรณ์แล้ว
ละเอียด
มีความชื้นอยู่พอประมาณนะครับ
โปร่งร่วนซุยใช่ ความชื้นเหมาะสมค่ะ
อืม ซึ่งวันนี้เมล็ดพันธุ์ที่เราจะมาปลูกคืออะไรบ้างครับ
เราจะปลูกผักที่อายุสั้นที่สุดก่อนก็คือทานตะวัน
อายุสั้นที่สุดหมายถึง
อายุการเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ค่ะไม่เกินเจ็ดวันอายุที่เหมาะสมในการกินก็คือเจ็ดวันรวมวันลงปลูกด้วยคือรวมวันนี้
ไม่เกินเจ็ดวัน ทานตะวันแล้วนั่นนะครับ
อันนี้ก็คือตัวเหมี่ยวหรือถั่วลันเตานะคะ
ครับ
ชื่อภาษาจีนคือตัวเหมี่ยวชื่อภาษาไทยคือถั่วลันเตา
อืม คุณออครับมีคนมาเรียนกับเราเยอะไหมครับ
สองปีแรกมาเกือบทุกวันค่ะจะเปิดสอนทุกวันเลยเราสอนปลูกผักมาทั้งหมดสองปีกับหกเดือนเนาะส่วนปีนี้ก็หกเดือนเนี่ยก็จะเหลือแค่ทุกสัปดาห์ทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาก็มีบ้างแต่เราจะมีงานที่เป็นวิทยากรสอนปลูกตามโรงเรียนหรือตามหน่วยงานต่างๆที่เขาจ้างเราไปสอนก็คือเป็นงานวิทยากร
ครับ อืม อืม นี่คือจ้างไปเลยเหรอครับ
ใช่อย่างวันนี้ก็เสร็จจากคุณอูก็จะไปเป็นวิทยากรสอนปลูกงานที่เป็นเวิร์กช็อปค่ะที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรที่ปทุมธานี
ครับ อืม
step การเตรียมดินก็คือเตรียมดินให้พอดีกับถาดก็คือเสมอขอบ
ครับ
แล้วก็ปาดหน้าดินให้เรียบเสร็จแล้วก็รดน้ำก็รดให้ชุ่มไปเลยค่ะ
อืม
ก็ใช้ฝักบัวนี่แหละในการปาดหน้าดินอีกรอบนึงให้เรียบไปเลย
อ๋อ
อ่าประมาณนี้เห็นไหมดินก็เรียบเลยโดยที่ไม่ต้องไปใช้มือเกลี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ลงเมล็ดนะคะ
ครับ ลงเมล็ดนะครับ
ตัวเหมียวกำหวานไปเลยค่ะอันเนี้ยห่างประมาณนี้
อะครับ
อ่าส่วนอันเนี้ยเรียงเป็นแพรไม่ให้เมล็ดซ้อนกันนะคะ
ครับ
เรียงเมล็ดเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกก็คือการปิดเมล็ดด้วยดินอินทรีย์ชีวภาพปิดเมล็ดบางๆด้วยดินอินทรีย์ชีวภาพดินเนี้ย มันละลายในน้ำค่ะ เพราะว่าผักพวกนี้มันจะต้องงอกพร้อมกัน เพราะฉะนั้นการปิดเมล็ดบางๆ มันจะทำให้ดินมันไปประคองลำต้น
ครับก็
ทำให้ผักเรายืนต้นได้เลย
ที่คุณออบอกว่าให้ผมกลับไปเอาไปกินได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องดูแลเขายังไงบ้างครับ
รดน้ำอย่างเดียวได้กินเลยค่ะ
ลดลด ช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ถ้าต้นอ่อนเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงไม่เกินบ่ายนะคะไม่เกินบ่ายสอง
ไม่เกินบ่ายครับอืม
เพราะว่าตอนเย็นหรือตอนกลางคืนน่ะ พวกต้นอ่อนมันจะคายน้ำ พอคายน้ำปุ๊บถ้าน้ำมันแฉะมาก
อ๋อ
มันคายน้ำเสริมกับการรดน้ำตอนเย็นมันทำให้ผักเราเน่า
ผมมาเรียนอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้ถาดที่ผมเรียนจบเนี่ยครับเอากลับบ้านไปด้วย
ค่ะ ค่ะ กลับไปอย่างละหนึ่งถาด ก็คือนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็ได้กลับไปเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็หลังจากรดน้ำให้ทั่วเสร็จแล้ว
ครับ
ก็คือปิดฝาด้วยถาดทึบหรือภาชนะทึบแสง
อืม
ไว้หนึ่งวัน
ครับ
พรุ่งนี้ก็เปิด อันนี้สิบวันได้กิน อันนี้เจ็ดวันได้กิน แล้วรสชาติก็จะดีมาก ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรายังจะมีเรื่องรับจัดสวนแลนด์สเคปเป็นสวนครัว แล้วก็งานดูแลสวนครัวด้วยค่ะ
คุณอ๋อเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ
ไปมาเดี๋ยวพาไปดูอันนี้เสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สวนครัวทุกชนิดเลยค่ะ มาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
อืมมีอะไรบ้างอะครับ
ก็จะมีต้นหอมมะเขือเทศ
ครับ
ผักบุ้งกะเพราโหระพาแมงลัก
ครับ อืม
มะเขือเปราะ
โหผมว่านี่ไอเดียดีมากๆเลยนะครับมีสวนสีเขียวๆสบายตาอยู่ในบ้านแถมยังกินได้ด้วยอ่ะ
ใช่ นอกจากนี้เรายังมีรับจัดสวนครัวคอนโด จัดสวนครัวตามบ้านงานดูแลสวนครัวคอนโด
ครับ
งานดูแลสวนตามบ้านด้วยนะคะ
โอ้โหครบวงจร
ครบวงจรเลย
ผู้อยู่อาศัยสามารถเลือกเองได้เลยไหม
เลือกได้เลยแล้วเรา
ว่าอยากจะปลูกอะไรเดี๋ยวฉันจัดให้
ใช่แล้วเราให้ความรู้เขาแล้วก็เราก็ไปจัดให้เขา
อืม พวกนี้คือสามารถตัดได้ยังครับ
ตัดได้แล้วค่ะ
ตัดได้แล้ว
กินได้ทุกอย่างผักที่เราปลูกเองไม่มีข้อจำกัดในการกิน
กินได้ทุกอย่างเลยเหรอ ครับ
ถ้าเราเห็นว่ามันน่ากินกินได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปรอใช่
แค่นี้เองน่ากินกินได้เลย
ใช่
อย่างนี้เอาไปปรุงอะไรได้บ้างครับ
จะกินสุกดิบ ให้ชิมส้มตำ
ฮะ
ผักแล้วกันเนาะ
เหรอ
ใช่ ส้มตำผัก โดยที่ไม่ต้องใช้มะละกอใช้ผักแทนมะละกอ
เส้นมะละกอ
ใช่ แล้วก็สลัด mix mix ทุกอย่างที่อยากกินสามารถตัดแล้วก็ไป mix แล้วก็มีน้ำสลัดอร่อยๆ
อ๋อ แต่ละเมนูนี่เรียบร้อยแล้ว นี่เรียกชื่อว่าอะไรครับ
สลัดผักกะละมังรวมมิตรค่ะ
โอ้โห ยาวเลยและเนี่ยครับ
อันนี้ส้มตำต้นอ่อนทานตะวันกับต้นอ่อนโตเมียว
ที่บอกว่า อ่าที่เอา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 มาแทนเส้นมะละกอ
ค่ะ ใช่
อ่าให้ชิมอันไหนก่อนดี
ให้ชิมอันนี้ก่อนเพราะรสชาติอ่อนกว่า
อ่าโอเค
ค่ะ
อร่อย มันมันมี story มันมีเรื่องราวที่เรา เราปลูกเองทำเองครับพอเรากินเรารู้สึกว่า
ค่ะ
หนึ่งมันก็ภูมิใจอยู่เลยนะว่า
อ่าฮะ
แล้วก็รู้สึกว่าการ กินของเราไปอ่ะมันไม่มีสารเคมีสารพิษแน่นอน มันก็เลยอร่อยโดยโดยเรื่องราวของมัน
งาม
เมนูพวกนี้คือเมนูหลักๆที่ใครมาเรียนต้องได้กินไหม
ได้กินต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนตัวเหมียวแล้วก็เคลแล้วก็สลัดพวกนี้
อ๋อตั้งแต่ที่เราอะตัดสินใจอะคุณออม
ค่ะ
ออกจากงานประจำใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาทำเป็นเขาเรียกปลูกผักในกระมังเต็มตัวเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับมีอุปสรรคอะไรไหม
อุปสรรคตอนนี้ก็จะมีเรื่องกำลังการผลิตไม่เพียงพอ
อืม
ก็คือเวลามีออเดอร์มาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะขาด
อืม ครับ
คนงานที่เป็นพนักงานประจำเราก็ต้องจ้างพนักงานพาร์ทไทม์มา ค่ะ แล้วก็เรื่อง
อ๋อ
อุปสรรคในการปลูกก็จะเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์
ครับ
ถ้าเราได้แหล่งเมล็ดพันธุ์ที่ ไม่มีวันเดือนปีหมดอายุอะค่ะ มันก็จะทำให้ ปลูกไม่งอกบ้าง ซึ่งความเสียหายก็จะเป็นหลักพัน ซึ่งมันก็มี เสียหายมากพอสมควรสำหรับการทำอาชีพเกษตรกร ถ้าเราได้ของไม่ดีมาเขาเคลมให้แหละ แต่เราไม่สบายใจที่จะซื้อต่อ เราก็ไม่เคลม เราก็เลือกเจ้าใหม่ที่เชื่อถือได้ที่มีวันเดือนปีหมดอายุ ที่เขาเคลมว่ารับประกันเปลี่ยนคืนภายในหนึ่งเดือน
อ๋อ
อันนี้เราก็จะแบบวันเดือนปีหมดอายุมีชัดเจนดีกว่า
อ่ะและต้นทุน ที่ไม่ไม่ไม่มีวันเดือนปีหมดอายุกับมีวันเดือนปีหมดอายุอันไหนแพงกว่า
วันเดือนปีหมดอายุแพงกว่า แต่มันไม่เสี่ยง
ที่คุณออบอกว่ามันสำคัญหมดทุกบาททุกสตางค์ของการลงทุนการเป็นเกษตรกร
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาสูญเสียกำไรตรงนั้น มันก็ทำให้เราต้องมาหาใหม่ หาเพิ่มมาเรื่อยๆ
แล้วนอกจากปัญหาแรงงานแล้วก็เมล็ดพันธุ์แล้วมีปัญหาอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ อุปสรรคเรื่องดินฟ้าอากาศ
ฟ้าอากาศเนี่ยนะครับ
ใช่
อ่ะผมนึกว่ามันคุมได้เพราะมันอยู่ในร่มนี่
ดิน ถ้าผักบางชนิดมันต้องการแดด ผักบางชนิดไม่ต้องการแดด ผักบางชนิดต้องการแดดน้อย
อืม
ต้องการแดดมาก ต้องการน้ำน้อย ต้องการน้ำมากแต่ละชนิดอะเราต้องศึกษา
ครับ
แล้วผักที่ต้องการแดดรำไรมีอะไรบ้าง ผักที่ต้องการในเฉพาะฤดูหนาวที่เจริญเติบโตได้ดีก็เช่นผักชีขึ้นช่ายค่ะ ผักที่ต้องการแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูกได้ทุกฤดูก็จะมีต้นหอมกะเพราโหระพา ส่วนครัวไทยทุกชนิดส่วนใหญ่จะต้องการแดดมาก
อืม ครับ
ผักที่ทำเงินได้กำไรมากคือผักอะไรเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ปลูก
โอ้โหเยอะไปหมดเลย
ใช่ใช่เราก็ผักผักที่ตลาดต้องการแล้วราคาแพงต้องมีติดบ้านไว้
ครับ
เพราะว่าต้องทำเงินด้วยไม่ใช่จะทำแต่แบบผักสวนครัวไทยสวนครัวไทยอย่างเดียว
อืม
มันก็ทำให้เราสูญเสียรายได้กำไรน้อย
ทุกเรื่องมันเข้ามาเนี่ยมันเคยท้อบ้างไหมพี่
ค่ะ ไม่ท้อนะมีแต่คิดว่าจะต่อยอดหรือแก้ปัญหายังไงทำให้มันดีขึ้นทุกวันทุกวันทำยังไง
เออ ครับอืม
หาตลาดที่มีกำลังซื้อหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่ง ทุกการต่อยอดมันคือเม็ดเงินทั้งนั้น
กำไรมากขึ้นแล้วก็
อ๋อ
ยอดขายมากขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นมันต้องเป็นก้อนใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับบอกอะไรกับคนที่เขาอยาก มีอาชีพเสริมหรืออยากเป็นเกษตรกรแบบคุณออม
ก็อยากจะฝากทุกคนว่าถ้าจะทำอาชีพอะไรก็ตามก็ต้องรู้จักพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆอย่ายืนขาตายอย่าคิดว่าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะ
ครับ
ยั่งยืน
ยื่นขาตายหมายถึงอะไรครับ
ก็คือทำสมมุติปลูกผักอย่างเงี้ยก็อย่าปลูกผักขายอย่างเดียวเพราะปลูกผักขายอย่างเดียวมันก็มีตลาดมันก็เบื่ออิ่มตัวคนกินผักเขาก็ไม่ได้กินทุกวัน
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่ายืนขาตายอย่าขายแต่ผักอย่างเดียว
อืม
ก็ต้องต่อยอดขายอุปกรณ์ด้วยขายเมล็ดพันธุ์ด้วยสอนปลูกด้วยอย่างเช่นอย่างเช่นอ๋อเป็นต้นนะคะก็สอนปลูกได้สอนปลูกด้วยแล้วก็เป็นวิทยากรด้วยรับงานรีวิวด้วยแล้วก็รับจัดสวนด้วยก็ต่อยอดมาเรื่อยๆจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อืม ดูเป็นตัวอย่างเลย อืม ครับ
เอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้ภาชนะต่างๆที่เรามี
อืม
เพิ่มมูลค่าให้มันยังไงแล้วก็
ครับ
ทำแตกลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรามองหาช่องทางว่าอันเนี้ยเอาไปขายยังไงทำยังไงได้บ้างค่ะก็อย่างเช่นกระป๋องที่ของขวัญของฝากที่ลูกค้าให้มาเราเอาไปปลูกผักใส่ซะเพิ่มมูลค่าให้มันแล้วก็ขาย
อื ม อืม
ค่ะสร้าง first impression ให้เห็นภาพก่อนภาพสวยๆแบบนี้ใครเห็นใครก็อยากได้ซื้อไปเป็น
ครับ
ไม่ได้ขายผักเพื่อไปกินอย่างเดียวเอาไป ขายเป็นของขวัญในเทศกาลต่างๆปีใหม่วันเกิดมีนะคะมีคนซื้อไปเป็นผักไปเป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่
ครับ อืม อืม
ของขวัญวันเกิด
ครับ
ค่ะต่อยอดไปเรื่อยๆเพื่อให้เรามีอาชีพนี้ที่ จีรังยั่งยืนแล้วอยู่กับมันได้
วันนี้คุณออพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่า หากเรารู้จักต่อยอดสิ่งที่มีอยู่หรือทำอยู่ก็สามารถพาไปสู่ความก้าวหน้าและเจริญเติบโตได้ และนี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม
ครับ
ก็ต้องรู้จักพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆอย่ายืนขาตายอย่าคิดว่าทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะ ยั่งยืนอย่าขายแต่ผักอย่างเดียวก็ต้องต่อยอดขายอุปกรณ์ด้วยขายเมล็ดพันธุ์ด้วยเพื่อให้เรามีอาชีพจีรังยั่งยืนแล้วอยู่กับมันได้